AI Trust Risk and Security Management
ผมไม่ชื่อยาวๆขนาดนั้นแล้วครับเนี่ย
ใช่ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยชื่อส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ครับอืม
ค่ะ แต่สิ่งที่เราจะประเด็นให้ทุกท่านทราบก็คือ ประเด็นในส่วนนี้มันมุ่งไปเรื่องไหน เราจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
นะคะ ตัวแรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการสนับสนุน AI เข้ามามีส่วนร่วมกับทางด้านของธุรกิจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์พัชรินทร์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์พุทธินันท์
วันนี้มีอะไรมาเล่าสู่ชาว NBU YouTube Channel ของเราบ้างครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเราอยู่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลนะคะเราก็คงคุยเรื่องอื่นไม่ได้แล้วแหละอาจารย์
ต้องเป็นเรื่อง
เทคโนโลยี
เท่านั้น
ค่ะ ใช่ และทีนี้นะคะ
<laughs> ครับ
เทคโนโลยีที่เราจะคุยกันเนี่ยนะคะเป็นเทคโนโลยีที่เขาบอกว่าในปี 2024 นี้จะมาแรงและ
อืม
มาเรื่อยๆใช่แล้ว
อันนี้คือเริ่มตั้งแต่ต้นปีกันเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ
นะคะ จากการที่เราไปหาข้อมูลมาในเบื้องต้นที่จะเอามาคุยกับชาว YouTube Channel ของเรานะคะ
ครับ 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 ครับ
เราก็จะนะมีในส่วนของตัวสถิตินะหรือว่าข้อมูลต่างๆ
อืม
มาจากเว็บไซต์
อันนี้น่าเชื่อถือไหมต้องถามก่อน
น่าเชื่อถือมากพูดเลยนะคะมาจาก
โอ้ครับ
Gartner
โอ้นะอันนี้ข้อมูลเขาเชื่อถือได้
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับน่าสนใจแล้วสิว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะเทรนด์เทคโนโลยีที่เราจะคุยกันก็จะมีทั้งหมด
ครับ
10 ประเด็น
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับแล้วเราจะใช้เวลากันทันไหมครับเนี่ย10ประเด็น
ใช่ทีนี้ ใช่ พอเป็น 10 ประเด็นปุ๊บก็เลยขออนุญาตนะคะว่าชาว
ครับ ครับ
YouTube ที่น่ารักของเราเป็น
ครับ วันนี้เราจะพูดแค่ครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม
ใช่แล้วเราจะเป็น 2 EP
อ๋อครับ ครับ
นะคะ 2 EP ในที่นี้นะคะ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีไหมคะอาจารย์
โอ้ดีมากเลยครับตัวแรกคืออะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ ในตัวแรกนี้นิดนึงนะคะ บอกว่าเราจะพูดถึงนะคะ เราจะพูดถึงในส่วนของประเด็นในเรื่องของ AI
อันนี้ AI ก็ต้องบอกว่ามาแรงนะครับแล้วก็แทบจะแทรกซึมไปในทุกๆส่วนของการทำงานในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวแรกนะคะ AI Trust Risk and Security Management
ผมไม่ชื่อยาวๆขนาดนั้นแล้วครับเนี่ย
ใช่ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเนี่ยชื่อส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ครับอืม
ค่ะ แต่สิ่งที่เราจะประเด็นให้ทุกท่านทราบก็คือ ประเด็นในส่วนนี้มันมุ่งไปเรื่องไหน เราจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม
นะคะ ตัวแรกเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของการสนับสนุน AI เข้ามามีส่วนร่วมกับทางด้านของธุรกิจ
ครับ
นะอย่างที่เราทราบว่าเทคโนโลยีเข้าไปในทุกภาคส่วน ไม่เว้นกระทั่งด้านไหนคะด้านธุรกิจ
ครับ
นะเขาก็เลยมุ่งประเด็นไปว่านะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ธุรกิจจะดำรงอยู่ได้ ธุรกิจนั้นจะต้องมีความน่าเชื่อถือ
อืมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ใช่เขาก็เลยเอาตัว AI เข้ามาจับ
อืม
นะเข้ามาเช็คเข้ามาตรวจสอบว่าธุรกิจนี้นะคะมีความโปร่งใสไหมมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า
อืมอืมอืมอันนี้สำคัญเลยนะเพราะว่า
ค่ะ ใช่
เวลาเราดำเนินธุรกิจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ถือว่าผมเป็นลูกค้านะสิ่งหนึ่งที่เราต้องการคือเราอยากได้เห็นความโปร่งใสที่เกิดขึ้น
ค่ะ ถูก
ว่าเขามีการดำเนินธุรกิจเป็นอย่างไรใช่ไหมครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะเขามุ่งเน้นไปว่าตัว AI ที่เอาเข้ามาใช้อย่างที่เรามุ่งประเด็นไปเนี่ยนะคะบอกว่าในปี
ครับ ครับ
2026 อีกกี่ปีจ้ะ
2 ปีเองเหรอครับ
2 ปีใช่ก็บอกว่าจะธุรกิจเนี่ยจะต้องมีการเอาตัวนี้เข้ามาใช้เนี่ย
อืม ครับ
ที่ 80%
โอ้เยอะเชียว
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นประเด็นที่เราจะต้องเอามาคุยอะค่ะว่า
นะครับ ครับ
ธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยต้องให้ความสำคัญกับในเรื่องของการได้รับความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความมั่นคงปลอดภัย
อืมอืม โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับนะที่ตะกี้ที่บอกอาจารย์พี่ว่าชื่อยาวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่
ของผมเนี่ยชื่อก็ไม่ได้ว่ายิ่งหย่อนไปกันเลยนะของผมมีชื่อย่อก่อนนะ
ค่ะ
CTEM
ค่ะ
นะ Continue Threat Exposure Management
อืมค่ะ
เป็นไงบ้างครับตัวนี้นะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการให้ความสำคัญกับเรื่องของไซเบอร์นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะในโลกของการเอาข้อมูลต่างๆมาใช้ในระบบเครือข่ายนั่นเองนะเพราะในปัจจุบันนี้นะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าด้วยข้อมูลต่างๆที่มันมีมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะเมื่อมีมากความไม่ปลอดภัยมันก็เป็นครับสูงขึ้นด้วยดังนั้นตัวระบบตัวนี้ที่ถูกนำเอามาใช้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสร้างความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้กับองค์กรนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็มองหาช่องโหว่ต่างๆของเครือข่าย
ค่ะ อืม
ภายในองค์กรมากขึ้นเพราะจะทำให้เราสามารถทำงานจัดการกับข้อมูลต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะอันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในยุคปัจจุบันมากนะแม้แต่บางทีในโทรศัพท์มือถือของเราเองใช่ไหมครับหลายคนยังรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะโดนล้วงข้อมูลไปเมื่อไหร่อะไรพวกนี้นะอันนี้ถือว่าเป็นอันหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ประเด็นถัดมาค่ะ Sustainable Technology
เรื่องของความยั่งยืนหรือเปล่าครับ
แน่นอนนะคะเป็นเรื่องของความยั่งยืนนะคะบอกว่านะในการพัฒนาเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยนอกจากในภาคส่วนธุรกิจที่เราคุยกันแล้วนะคะเราก็พูดถึงในส่วนของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
<laughs> ครับ ครับ อืม
นะคะบอก in trend นะช่วงนี้ in trend นะไม่ว่าเราจะพัฒนาเทคโนโลยียังไงก็ตามนะสิ่งแวดล้อมรอบตัวก็ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันด้วย
อืม หมายความว่าเรามีเทคโนโลยีแล้วแต่เราก็ไม่เอาเทคโนโลยีไปสร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ค่ะใช่ นะคะเขามุ่งเน้นนะคะมุ่งเน้นประเด็นในเรื่องของนอกจากสภาพแวดล้อมแล้ว
ครับ
พูดถึงเรื่องของความสมดุล
อืมอืม
ทางระบบนิเวศด้วย
อืมอืมอืม
มันไปถึงขนาดนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเราพัฒนา ฝั่งหนึ่งโด่งเลยอีกฝั่งหนึ่งเฉยๆอย่างนี้ก็ไม่ได้
อืม อืมอันนี้คือเหมือนเราต้องมีจิตสำนึกในด้านนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ค่ะประเด็นที่เขาพูดถึงในส่วนนี้นะคะในประเด็นที่อาจารย์วัชรินทร์พูดเนี่ยเขาพูดถึงเทคโนโลยีด้านสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
นะเทคโนโลยี ทางด้านการช่วยเหลือสังคม
อืมครับ
นะทางด้านของการดูแลในเรื่องของสิทธิมนุษยชน
โอ้โหดูลึกดูลึกดูลึกเหมือนกันนะฮะตรงนี้
โอ้หนัก หนักหนาหนักหนานะคะแล้วก็ในเรื่องของที่ท่านอาจารย์พูดคือในเรื่องของความยั่งยืน
อืมนะครับก็แสดงว่า
ค่ะ
ลักษณะของเทรนด์หรือว่าเทคโนโลยีตัวเนี้ยนะฮะก็น่าจะช่วยทำให้ทั้งสองอย่างเนี่ยนะทั้งเทคโนโลยีเองก็ดีนะทั้งในเรื่องของความยั่งยืนสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีความสมดุลกันนั่นเองใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ถือว่า
ใช่ ค่ะ
เราต้องหันมาใส่ใจเรื่องนี้กันมากขึ้นนะครับเอาล่ะมาถึงแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งของผมนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ
ถูกค่ะ ค่ะ
Platform Engineering
โอ
เป็นไงบ้างค้รับ
ค่ะ
ชื่อฟังจากคำว่า engineering แล้วเอ๊ะมันจะยากหรือเปล่านะแต่นั่นหมายความว่านะครับเขาบอกว่าองค์กรเนี่ยก็จะเริ่มนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มภายในองค์กรที่เกิดขึ้นนะแต่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ ใช่
บริการตัวเองก็คือ self service นะก็คือหมายความว่าต่อไปพนักงานเองเนี่ยก็สามารถที่ใช้แพลตฟอร์มแบบเนี้ยในการสร้างแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยขึ้นมาใช้งานได้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งทำให้เกิดความง่ายแล้วก็สะดวกในการใช้งานมากขึ้นที่สำคัญคือถ้ามองในมุมของธุรกิจใช่ไหมครับธุรกิจเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจชอบมากเลยคืออะไรก็ได้ที่เร็ว
อืม ถูก
เร็วมาเป็นอันดับหนึ่งนะมีคุณภาพนะแล้วได้ผลประโยชน์ได้กำไรที่เกิดขึ้นด้วยเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยว่าต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีแอปพลิเคชันในการใช้งานแบบง่ายๆบนแพลตฟอร์มต่างๆที่เขามีการพัฒนาขึ้นมาอันนี้ต้องบอกว่าภายในไม่เกิน2ปีนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ โอ้
เร็วไหมครับ
เร็วเร็วหมดเลยอาจารย์
เร็วนะ วันนี้พอพูดถึงตะกี้ที่ผ่านมาตะกี้ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับมาหาตัวเราเป็นไงบ้างครับ
อืม
เราคงต้องพัฒนาตัวเองนะทางด้านของ
ค่ะ
IT นะให้มากขึ้นนะครับผม
ค่ะให้สมกับที่เราอยู่คณะเนาะ
<laughs> เทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมดิจิทัลนะครับผม
นวัตกรรมดิจิทัล ค่ะ ประเด็นสุดท้ายสำหรับ EP นี้
ครับผม
นะคะ AI นะคะ AI
พลาดไม่ได้เลยนะครับ AI เนี่ยผมว่า AI นี่เราอย่างที่บอกมันมีอยู่ในทุกๆจุดเลยนะครับผมครับ
ใช่ค่ะ นะคะ AI นะ Augmented Development
ครับ
จากที่เมื่อครู่นี้นะคะในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับ Engineering นะคะตัวนี้ก็มุ่งประเด็นในเรื่องของการเอาเทคโนโลยี AI มาใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชัน
ครับ
พัฒนายังไงพัฒนาให้มันใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น
ครับ
นะจากเมื่อก่อนนะคะ step 1ไป2 2ไป3 3ไป4
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่แล้วค่ะอาจารย์
เป็นยังไงครับผม
ค่ะถ้าอาจารย์1ปุ๊บตัวเลือกมีมากกว่า1
ครับ
เขาจะขึ้นให้เราเลือกเลยว่าจะไปทางไหนดี
อืม
นะคะเหมือนกับอาจารย์เข้ามาที่ทางแยกทางแยกหนึ่ง
ครับ
Google Map บอกว่าให้อาจารย์อะไรคะปกติไปซ้ายได้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วค่ะเขาอาจจะสามารถอ่านความคิดของอาจารย์ได้ว่าฉันอยากไปขวาหรือฉันอยากจะตรงขนาดนั้นเลยอาจารย์
ครับ ครับ
AI เดี๋ยวนี้
เอ๊ะเราจะบอกว่าเรารู้สึกว่ามันดีหรือว่ามันจะน่ากลัวดีครับตรงนี้
อาจจะดีนะอาจารย์
ครับ
นะบอกว่าในช่วงหนึ่งนะคะอันนี้เป็นในส่วนของที่ได้เคยเห็นข้อมูลมานะคะบอกว่า
ฮะ ครับ
ในส่วนของ Facebook
ครับ
เราอาจจะเคยได้ยินว่า เมื่อเราพูดคำใดก็ตาม มันจะ
เหมือนจะรู้ด้วย <laughs> รู้
ใช่ AI จะรู้เลยว่าอุ๊ยเรากำลังต้องการสิ่งนี้เช่นอาจารย์พัชรินบอกว่าวันนี้ปวดหลังจังเลยสักพักเดียว
ครับ ครับ ที่แปะปวดหลังมาให้เลยอ๋อ
ใช่นะคะแต่ถ้าเป็นตัว
ครับ
AI ตัวใหม่ถ้าเราพูดถึงปวดหลังปุ๊บ
ครับ ครับ
นอกจากยาเขาจะอาจจะแนะนำในส่วนของวิธีกายภาพ
สิ่งที่เกี่ยวข้อง
ถูกต้อง
ในทุกมุมมองในทุกมิติว่างั้นเถอะอ๋ออันนี้แสดงว่าเหมือนกับว่า
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้น
AI นี่ก็เริ่มมีความฉลาดขึ้น
ใช่
ในการที่จะแบบว่าตอบโจทย์ความต้องการเพราะจริงๆแล้วอาการปวดหลังอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องใช้ ที่แปะหลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่อาจจะคุณอาจจะยืดเส้นยืดสายออกกำลังกาย
ถูก ค่ะ ถูก ใช่แล้ว
อาการปวดหลังก็อาจจะหายไปก็ได้อย่างนี้โอ
ค่ะ ค่ะในประเด็นนี้อยากให้ประเด็นไปที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
้ ครับ
เรา ในการที่ AI ทำได้ขนาดนั้นก็มาจากไหนคะ
มาจากคน
มาจากใช่นักพัฒนา
ครับ
นะ
developer พวกนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ครับก็ถือว่าอันนี้ก็5ตัวแรกนี่ถือว่าดูค่อนข้างยิ่งใหญ่อยู่พอสมควรนะเพราะอย่างที่บอกว่าพอเราแค่5ตัวแรกเนี่ยก็ย้อนกลับมาหาตัวเราเองเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเออเราจะต้องตามนะเราต้องตามเทคโนโลยีให้ทันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าหยุดการเรียนรู้หยุดไม่ได้เลยเพราะถ้าหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราจะตกยุคทันทีเราจะไม่ทันนะในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่จะนำมาใช้นะในชีวิตประจำวันของเราเลยนะแต่ก็หวังว่าเทคโนโลยีที่มันมีอยู่เนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับของเรานะครับอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยให้กับเราได้มากขึ้นนะครับผม
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ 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 ค่ะโดยปกติแล้วถ้าเราไม่ภาคต่อ
ครับ
เราก็ต้องมีการ เกริ่นนำสักนิดนึงว่าครั้งต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไร
ครับ นะครั้งต่อไปเนี่ยก็จะยังคงเป็นเรื่องเดิมนี่แหละนะก็คือเป็นเทรนด์ของเทคโนโลยีในปี
ค่ะ
2024 แต่จะเป็นอีก
ค่ะ
5 ตัวหลังที่เหลือ ซึ่งต้องบอกว่า 5 ตัวหลังที่เหลือเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะต้องบอกว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดตามรับชมนะครับในส่วนของหัวข้อนี้นะในครั้งต่อไปได้ อันนี้ก็ฝากในส่วนของคอนเทนต์วันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะยังไงก็ถ้า คอนเทนต์นี้ดีและมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้กับ NBU YouTube Channel ของเราด้วย วันนี้ผมอาจารย์พุทธินันท์นาคสุขครับ
ค่ะ อาจารย์พัชรินทร์สวยสิงห์
ครับเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ